Wir versuchen da an die Grenzen zu gehen, was wir ja, ja, ich das Gefühl, machen können. Und damit wir auch wissen, wie wir das gut zusammensetzen. Ja, ja, Wegen Schäuben meine ich ja. Ein kleinhutziges Haus Hallo! Oh ja, man muss vor uns sein ist man muss

Ich habe selber auf dem Waffensystem von der aus Ausbildung. meine auch, aber wo weiß ich nicht. Na, das steht ja. doch da. <laughs> Seit schon ein paar Jahren findet aber die Ausbildung oder auf oder dem Waffensystem von der Ausbildung auch. Du guck er vielleicht der Name. Das ist für uns gut. Nee, da ist doch dein. Noch hat er schon hier äh, plündern. Hier wo? Ja, der andere. Achso, hier. Ah, wann? Kann man aufheben vielleicht für dies hier. Oh!

ผู้ชายบัตของขวญเพื่ออะไรขขขไกกเขาเขาได้เขาไายังเหมือนหมดนใที่นี่เดได้เลยนะได้ได้ได,ได้ไปบัตซื้อหอยอ๋อไได้บัดรซื้ออสมุก Spezialisiert. Ja. Ja. Oh. Du hast für Motoröl gekriegt. Ich schmucke mal letztes Mal die bei dir. <laughs> ja. Ja. Nee, Motoröl. Nee, Motoröl. Du merkst an ist halt nicht mehr die beste. Teile werden nicht Es ständig was kaputt. Auf Deutsch. Das ist oh. Tatsächlich. Oh. Ja. Ja. sind Ich kann bloß nicht lesen. Ja, aber aber, in aber ich Nein. Was danach hat Teig gemacht? Leiser machen aus. Nein, ja, die nicht. Die ich habe die, die, ja, leider oh. ja. zu verdanken. Mein Entwartungsgruppenführer Sascha. Nein, du nein. Geht alle Wangen. Was da hat die geschrieben, ich soll alleine kommen. Was? Und dann ja, steht hier. Ah. Ja gut, die haben gesagt, Glück und Gesundheit. Ja, wer das ist, weiß ich nicht, kein Name. Ich kein denke noch. Wo Name? Oh. Ich keine Ahnung. Nein, das ist Wasser nach. Hier steht Wasser nach und da kann ich lesen. Ja, aus Schwager. Ja, nein, Schwager, ich habe ja mehr Nut. Ich bin von Ahut-Schwager und von Abut frau schwager Hier steht Wasser nach. Und Wasser nach hat geschrieben, ich soll alleine nächstes Jahr kommen. โอ้ยคุดีาสัะาเขียนว่าอ่ให่พี่เคยกับกับไทยคนเดียวยังยังรเลสาวสดูอะไรนะโอ้ยจกการอีกโชขอนแพกอยู่นี่ต้งห่าเลยจะเมดให้ตรงไปตรงมันปากานลมิเตวาสนาตัวนี้ปากกาเนลมิตนี้อล้วนี่ของใคนี่มส ไม่นดนี้อ่ไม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 ่ได่ไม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 ่่ไม่ม่ไม่่ไม่ไม่ไม่ยม่ไม่่ไม่่ไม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 ่่ไม่ไม่ไม่่ไม่ม่ไม่่ไม่่ไม่่่ไ่ไม่่ไม่่ไม่ Siehst? Steht da, ne? Ich soll alleine kommen. Auf jeden Tüten für nächstes Jahr. ist das? Na, aufmachen weiß ich nicht. Kampeng. Steht da. Oh, Kampeng. Und so viele Süßigkeiten. Oh, <laughs>

ขอใหมีความสุขมากๆนะคะแค่ไหน่า1000บาทนะโอมีเงิน1000บาทลุงบอก1000บาทโอ้ลูกติกบโอ้ซื้อตั๋วเครื่องินใหลุงเหรลุงบอกว่าซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลุงใช่ไหมโอ้บ่งดอกโอ้ดอกดูไมามีอะไรชื่น รถตู้ไม่เชีหมาเสเสียอย่างนั้ลยสต้รตู้ใช่อต่ทั้งตัวสติล่ะรถตู้รเตีรีพวอมัะอ่ใดรล้ว่าที่หนึ่งของขวันคริสต์มาสมาครับเป็นแล้วครับขอบคเพราอย่างนั้เลยน่ารักจังเลยสิอเพนยงทำสวยมากสิบสองล้าน

โอ้แวที่าุดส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 ุ่สนดสุดสุดดสุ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 ดดสุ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 ดสดสุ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 ดดสุดสุดสสุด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 สดสุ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 ดสสุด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 สุ

ป้ากับลุงท่านเธออุ่นอ้อมคืออาซนิคมอ้อมคืออะไรเนาะยาหรือเปล่าเจไม่เทงนี่อุ่นงนรูดอ๋อไหนแดงบางน้ากันเน้อถือว่าไรแดงนิคส์วันเจอละสามสองเจ็ดหนึ่งสามสี่สามสองเจ็ดหนึ่งสามสี่ว่า่ั่เอน่

ไปเจอของให้คุณป้าสูกป้าเฉลยพอพบเจอแต่ผู้คนที่ดีบันไคิดถึงป้าที่ดเอาลุงมีาสนรอบไาไหนลุงนานนั้นลุงบอก่าแล้วเจ็ดมีสองานไม่เห็นติดต่างหากเลยไม่ดิโอพี่ซื้อถุงเหลี่ยมสองงานไหมตียังไม่เลยโอ้รักเลยโอ้น่ารักจังเลยตัดสิชื่อเลยมพราใครเนี่ยน่ารัก

ม e รีคร mm ิส hmm. i s มาส s ารีครินต um. ์มาสวันนักเกิลเอ่ออีกอ่างหน่งมาโอเส้มเราขึ้นอน้ากันกิน้งน้ำเี้ยวปากสมตาเนี่ยขค่จะน้ำม้วนมาจะบแดงนอเนี่รสชาติเราขึ้นกินไรหม้งกินไรไมทั้งสมใช่ไหมทั้งเห็ดหนาเห็ดตานี่สมขอบคุณโรรากาดี จากป้าที่มีให้หลานคนนี้เสมอมาถือโอกาสขอบคุณเลยค่ะรักที่สุดมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะใบเตยทับทิมอุ่นแทนขอาใจจ้า <c oughs> ได้รับแล้วนะอ,อู้น่ารักจังเลยกุุงกริงกุุงกริงรอดจตอรี่ไหมรอดรอดรอดจดตอรี่ร ลอตเตอรี่เพเจอค่ะตรวจแล้วลอตเตอรี่ของทัพทีมเนี่ยไม่ถูกนะตรวจแล้วโอ้บางสมีได้สิบสองล้านได้ป่ะสันของขวัญที่ดีเป็นของขวัญที่ดีเอาไปดนี่ยโอ้คือสมสมอันมันเป็นเปรี้ยวๆเนี่ยเข้าคอกรกเลยเอาไปเนีคุณลงได้ไปดนี่ cô luôn mở cái hộp này của cô luôn đồ xe rồi chưa share cái <laughs> ừ. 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 ừ.

แต่ว่าให้แลกกันเอาเองอาพูดอันเฝ้าแหลกกันเอาเองอันให้ป้านหลุงไปซื้อความกันซื้อความกันแต่ไา้ห้แหลกกันเอาเองที่เซฟสั้นไม่เต็มเกินดอกไฟอ่ะฮ่าฮ่าฮาฮ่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 าเนี่ยเอาเย็น่าฮ่าม่าฮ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 าฮ่าฮ่า่่า่

ขอให้ลุงคาเซนป้าเมีป้าเขียวมีความสุขว่าหนักเต็นอันไยนมายันสัเลยจัวัสมุทเนกันเดี๋ยวมหางขอห้ออ่นิดเป็นสั้นหางห่อวะแล้วโรบินสันมาจากโรบินสันมหาให้อห้อให้ เต้นเต้นเต้นเต้เต้นเธออะไรอโอ้เย่ีอีอ <c oughs> นส <c oughs> ีนเะ <c oughs> นอ่อสวยจังเลยสี่สวยจังเลยซีบนหมากขอบคุณครัาาบขอบคุณครับ <ia> <c oughs> Sieben Grün. Wo ist das? ein kleiner kaufen, ja? Ich habe abgenommen. Oh, hier. Du aufpassen, Schere. Sieben Grün. Na lag schön. Ich kann es auch bei machen. Ich habe noch einen. Wo ist der? Ich habe noch einen. Ja, mach mal den. Oh, nicht da. dass das Schlauch im Wasser hängt und ihr das Wasser zieht. เต่รยเ้เนี่ยและัเขาไทยแลยวนี่คุณลุงเอานี่เลยป้าก็เอาถั่นป้าส่น้ำตาลสุตมัเอาเง่นเดือสนุกเเดอสสวยแบบฟิลเบอรไรนุมังโอ้ยแบไทยแลนด์ยัไอฟบีทฟุตบอลสปอร์ตสปอร์ตเอฟบไทยไอพวกเอฟบีทีมันเป็นแบรนด์ของเอฟบีทีของพวกฟุตบอล football Fußballthai. football XL Asia zweimal XL. Zweimal XL. Und in USA Euro steht da. XL Fußballthai, FBT FBT ja dann Asia, ตสวนใหญ่นี่กป็นใบเสโอ้ยังมีอีกยอ่อันนี้ของชัอติมกางก่กเพยงส่วนิ่งที่ยงจะเข้ามาไดยังนี่อันนี้ซื้อมาากเมืองไทยเะช็อกโกแลตเนี่ช็อกโกแลตมาจากเมืองไทยละยนยุ่นนี่ยกมีแต่แเป็นยีห้อของงกะไหมดะทุกตาใส Von Thailand direkt. Ja, mang, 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 ja, ja, Ach, für die Maus, so Ah, ja, ja. Für die Maus hier machen. Mm. Noch was drin? Irgendwas <laughs> war noch nicht. Ist der ja. Karte. Ja, muss ich also aus. Sehr gut. Oh, und jetzt? Lungen kann ich selber lesen. Oh, vorhin war Thai ich habe schon gelesen, meine. Und jetzt weiß ich guck mal, mehr. Ich habe es nicht gelesen. Oh, danke. Ich habe noch Und? Soll ich vorlesen? Ja. Auf Deutsch? Auf Deutsch. Schöne Weihnachten, Onkel. Ohne dich wäre es kein schönes Weihnachten. Ich bin froh, dass du immer bei mir bist. Siehste. Ja. Ein Herzchen, ich wünsche dir gute Gesundheit, Onkel. Wir sehen uns in Thailand. Ja. Ohne Tante. Oh. Bei Deutsch hat Tim und Tante. Ohne Tante. <laughs> <laughs> Sag mal. So. Nein, nicht. mehr. Komm, allein. Ich mach weg denn. อีกมากกับแมกกาไลเซอร์ตั <c <c ้งทันที่เหือก็มาน่ารักน่ารักด้วยปุ๊ปีปุ๊ปีนาฬิกานาฬิกาไอ้ตั้งโตนาฬิกาปุ๊กอันอันนึงนี่นะเขียนสิมันสิมันเขียนอีน้าเขียนอันนึงสิมันของขัดเตือนอันนึงสิมันของอะไรเออสิมันบอพวกนี้หอกไอ้มันมีสองอันของมันวาสนาและเราะเงินอนหนึ่งของปีะหยั แต่พ่อว่าค็อมีส uh, yeah, uh, like ื้คขาเดียวเอ้ยไปไปิงยิใส่เยวมาทนยิงยิงยิงหมดวนั่นนะอันโหทราบะเดแหละเป็นนจะต้องมาังก์สุดวันวันันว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 ัวันวันนวันวันวัันวัันันวันัวนวันวันววันนววันวนวันนันนันนนลนันวนัน

คือน่ารักคนน่ารักน่ารักน่าริกาพุกแต่เมื่อไยังหายวเวลาเดียวกันเจ็บอาหารเยะทุกคนเดี๋ยวลุงจะลองใส่่านดีมัใส่ใส่ไม่เพราะฉะนด้น Man da aufstehen! <laughs> ah, okay! <laughs> oh, sei da, sei da! Es funktioniert! <laughs> so, jetzt muss man Whistle machen, so lange. Ja. Oder macht alleine. Nee, glaube nicht. Na, die dreht ja alleine ja? schon. Sekundenzeit ja. Könnte sein. Aber mach mal. Nee, das ist die Uhrzeit, wann aufstehen ist. Machen wir morgen ausprobieren. Kurz nach sie. Oder sieben. Oder sieben Uhr. Sieben Uhr. So. Und das ist. Zeit schon? Da muss ich gucken. Neun Uhr gleich. So. Die Sekunden laufen schon. Genau, okay. Sei da einer da. Sei da Ich verpasse den Flieger nicht. Mit Tante weiß ich das nicht so. Nee, keine Sorge. Ich stehe früh auf. Wenn der nach Thailand fliegt. Ich habe keine Sorge hier. Ich buche allein. Hä? Kannst du von mich auch mitmachen? Onkel, Onkel macht Buchung. Okay. Booking.com Carsten. <laughs> Lung. Lung. Ja, du warst das letzte Mal allein. Hast auch nicht gesagt, komm mit. Booking.com Lung. Du hast auch nicht gesagt, komm mit. Oh, ich hab zu tun gehabt. Ja, ich auch. <laughs> Ein Urlaub. Schön, okay. Jetzt haben wir. ใบนาิงค <uyor> <government> ือตั <shoe plus poetry> <üre> ้ง่เช้นตั้งเช้นีมากเขอบคุณาขอบคุณจ้าน้องน้องนุงลุูกหลานจงลุงลูกหลานโอ้โหสปสู่สุสานมีกิงคคือ่ือเลย่ือเลยลุงพอใจมากจะไปไซนนอนเนี่

ไฟเตอร์ไฟอาถากุระวาสัมพันธ์วันที่ยี่สิบหกนะคะวันนี้ไฟเตอร์ไฟอาถากวันที่สองของวันคริสต์มาสเนาะโอเควันนี้เราก็มาดื่มกันแจ็คหน่อยอ่ะกินน้ำกัญยังแจ็คหน่อยเปิดของขวัญจ้าไอหอยเต่าดันแฝดเิ็กนะดูใบหนักจัง Wenn jemand zu Teil nach Hause kommt, Christmas. Okay, schöne Weihnachten wünschen wir euch alle. Tschüss. <lacht> <lacht>